ควาย ควาย
มานอน เอาเอาเสื่อมานอน เอาหมอนมานอนนะควายเหยียบ <laughs> ควายก็เดินเหยียบ
เขาต้องเฮ็ดแบบ
เอาเอาเบียร์มา จากลังดิ เอาเนื้อย่างมาจากหม้อ
ไป ใส่ยังไง <laughs> ต้องเอาขึ้นสีหนัง
เออ สวัสดี FC สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีจะซื้อบ่ได้ต้องมีค่าน้ำมีค่าน้ำ
สวัสดีค่ะก่อน โอ้โห
อ๋อไว้หันละสมพงหันละสวยแล้วสวยแล้วมัดไว้
ว้ายสวย <laughs> จุ่มแม่จุ่มซื้อหมอหมอถักหมอหมอดินหน่อยๆแล้วก็จุ่ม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  แบบนั้นจะไม่เสียสุขภาพเพราะมันไม่มันไม่มันไม่ไหม้อะนะ แบบนั้นมันสิดีไปไปซื้อ <laughs> ไปกินชาบู อากาศหนาวๆเลยมานั่งอยู่นี่แหละ มันไหนได้ไหมกูนี่แล้วก็แล้วก็เอาหมอดินแล้วก็เต้าหน่อยมา แล้วก็ให้ชาบูกินปกติเฮ็ดให้ชาบูจุ่ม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  เขาก็จะกินเดี๋ยวไรเดี๋ยวไรเราจะย้ำไปทางคุณก่อน ลุกขึ้นทั้งหมดลุกขึ้น
อีหยังคือแดง บอกข่าวใดอันนี้มา
มาหาการข้าว
หากันข้าว
เว้ยเป็นสาวเลยเว้ยเป็นสาวเลย
ไปไปมันสิค่ำ
เอาหยัง
จ้ะ ไปเอายา
ไปเอายาที่การลบมา
เอา สะใหญ่มันก็ตื่น <laughs> โบเต้กลับบ้านแล้วผุนโบเต้ไปตั้งคุณแล้ว
อุ้ยแต่เขาเห็น
โอ้ยไม่เจ็บแล้ว
หลวงพ่อกันหาสุภกา
อยากกินอ่ะ
ฟ้าอยู่ไหน
ยำมั้ยยำมั้ย
ของโฟกัสทำไมมันแตกอะ
โอ้ท่านพ่อมันก็บอกแม่อยู่มันว่าแม่ก็ตาลายมองบ่เห็นมันว่าแม่พระแตกพระแตกพระแตก
<laughs>
ใหญ่โพด
พ่ออยากกินชาบู ตั้งนี่ <laughs>
จัดไป
ตั้งนี่เลย ไปหาซื้อหม้อหม้อดินก่อน
เราบอก
อย่าไปดึงมันสิขาด
เอากระเอากระถางมาตั้งนี่เลยบ่ แต่อากาศมันเย็นอยู่นี่บ่ ให้มันรู้สึกหนาวๆนิดๆแล้วค่อยมาตั้ง ชาบู อย่าเคาะกล้องสิ วันนี้ไม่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  อ้า อย่าไปนั่งในดินมานั่งนี่เร็วมามาเร็วมามาเร็วมาเร็ว
ข้าวต้มอยู่บ้านแล้วเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีจากพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะเนาะสวัสดีกันเร็ว เร็ว เร็ว
สวยๆนะ
เร็วสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะสวัสดีจากพ่อแม่พี่น้องเนาะจ๊ะเนาะมื้อนี้ก็กลับมาอยู่กับช่องขนมวุ้น Channel มื้อนี้ก็ออกมาเล่นอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็จะได้ห่อข้าวต้มอยู่บ้านเนาะจ๊ะเพราะว่ามื้ออื่นเฮาจะเตรียมงานบุญข้าวสากเนาะ ก็จะออกไปซื้อของอยู่ในเมืองเนาะอยู่อยู่อำเภอเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ ของก็มีหยังได้แม่
ก็ซื้อเนื้อสิถ้ามีก็ซื้อ มีก็มีหมู มีไก่ มีปลา มีก็ผลไม้รวม ผลไม้รวมอะไรก็ได้ ขนมขนม
อิหยัง
ไก่ไก่
ปลาดุก
มีปิ้ง
ไก่เนื้อหมู
เออ มีก็มีปิ้งใช่ไหม
ส่วนมากเฮ็ดเป็นย่างเป็นปิ้งเนาะ
แม่น
บ่ได้เฮ็ดเป็นต้มเนาะ
เอามาย่าง ต้มก็เฮ็ด เฮ็ดเลี้ยงตอนแลง ตอนแลงเขาสิเลี้ยงเอิ้นบรรพบุรุษที่เสียไปแล้วนั่นมากินมาอยาก
ตอนแลง
ตอนแลงกลางคืนจะเริ่มจากห้าหรือหกโมงแลงหรือแล้วแต่คน แล้วบางคนเขาก็เอิ้นตั้งแต่สี่โมง ห้าโมง หกโมงเขาก็จะเอิ้นรอบแรก เขาจะไปเอิ้นอีกเทื่อหนึ่งก็สามหรือสี่ทุ่มเขาจะเอิ้นรอบสอง เขาจะไปเอิ้นอีกเทื่อหนึ่งก็พู้นล่ะประมาณสี่เขาสิเอาไปส่งวัดไป เขาสิเอิ้นไปเอาไปให้พระเพิ่นอันนี้น้ำอีก ก็ประมาณละตีสองตีสาม
อันนี้เราแยกกันเป็นสองสองชุดแม่นบ่
แม่น
เพราะว่าเขาจำได้ว่าตอนเขาน้อยๆชุดแรกที่เฮ็ดตอนตอนประมาณทุ่มสองทุ่มแลงๆน่ะตอนเช้ามาเราก็กิน
เออก็แล้ว
<laughs> ไผตื่นก่อนก็ได้กินไผตื่นช้าก็บ่ได้กิน
เออ ผู้ใดตื่นก่อนก็ได้กิน ผู้ใดตื่นบ่ทันก็บ่ได้
แล้วก็เตรียมออกไปวัดนำแม่นบ่วัดอยู่บ้านขนมวุ้นมีสองวัดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะวัดที่เป็นคลิปมื้อวานนี้วัดบ้านเนาะส่วนวัดป่าก็คือวัดป่าสุคะโตเนาะจะเป็นวัดที่ขนมวุ้นไปตอนเด็กๆบ่อยๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแล้วเราไปเฮ็ดวัดใด
ไปวัดโพธิ์
วัดป่า
วัดสุคะโต วัดป่าสุคะโต
<laughs> เพราะว่าส่วนมากฝั่งฝั่งหมู่ขนมวุ้นเนาะหมู่บ้านขนมวุ้นมีมีสามหมู่เนาะมีหมู่สิบห้าหมู่สิบเอ็ดแล้วก็หมู่สี่ส่วนมากหมู่หมู่สี่กับฝั่งหมู่หมู่หยังคะ
เป็น
หมู่สิบเอ็ดจะไปวัดป่าเนาะหมู่สิบห้าก็จะไปวัดบ้านส่วนมาก
ก็แล้วแต่เขาก็ไปคือกันล่ะ
แต่ส่วนมากก็ก็ไปทั้งสองแหละพี่น้องเนาะ
ไปทั้งสองนั่นล่ะ เขาไม่ได้แยกออก ก็มีส่วนน้อยละที่เขาแยก
มื้ออื่นก็อาจจะออกไปซื้อของเนาะแต่ว่ายังตกลงกันบ่ได้เนาะว่า
เออ
ขนมวุ้นหรือว่าแม่เพิ่นสิเป็นคนไปกับพ่อเนาะ <laughs> เพราะว่า
ขนมวุ้นละไปแม่อยู่ห่อกะต้มจะไปส่งเขา
เพราะว่าเรามีรถมอไซค์คันเดียวเนาะเราไปซื้อของก็ซื้อหลายอยู่พี่น้องว่าสิซื้อสังฆทาน
แต่จำได้ก็ซื้อสังฆทาน
แต่ว่า แต่ว่าย้านสิเอามาบ่ได้เนาะ
ก็ซื้อชุดหนึ่งเราก็ถวายนำกัน ซื้อชุดหนึ่งก็มีน้ำก็ถ้ามันหนักก็เอามาซื้อเอาอยู่บ้านน้ำ
คือน้ำแพ็กน้ำ
น้ำแพ็ก แม่น ถวายสังฆทานก็ต้องซื้อน้ำตัว
อ๋อ
ซื้อเป็นบ่น้อสังฆทาน
สังฆทานซื้อมาเป็นอันนั้นแม่นบ่
ไม่ไม่นะ
ซื้อมาเตรียมเองบ่
ใช่ เราก็ต้องซื้อของใช้เราใช้หยัง
เป็นอยู่สังฆทานก็
เราใช้อิหยังแหน่
สังฆทานก็มีพวกของใช้สบู่ยาสีฟัน
แม่น
เอ่อยาเขาเขาเขาเคยซื้ออยู่
ถ้วยจานอย่างละ
แล้วแต่ มันก็สังฆทานมันก็บ่ได้กำหนดว่าเราสิซื้อหยังเราก็
ก็คล้ายกับว่าซื้อมา
คิดว่ามันเป็นของจำเป็นที่ในวัดเขาใช้นั่นก็มีพวกยายาปกติยาพารา
จัดมาเองแม่น เพราะว่าเขาบ่ไปซื้อดอกสำเร็จคุมื้อน่ะมันบ่มันบ่มาตรฐานมันส่วนมากมันให้บ่
ยาดม ยาสีฟันแปรงฟัน คันอันใหญ่แหน่ก็ซื้อ ก็ซื้อรองเท้า ซื้อซื้อขัน
โอเคซื้อหยังก็ได้สังฆทานบ่ต้อง
ซื้ออิหยัง เราต้องซื้อคุอยู่บ่
ซื้อเอา คุเราบ่ต้องซื้อดอกก็เอาเป็นคันมีเงินก็ซื้อเป็นพวก ถังถังใหญ่ใหญ่เขาสิเอามาไว้เก็บถ้วยอยู่วัดเขาสิมาเก็บถ้วยเก็บของเก็บพวก ถ้วยพวกจานไว้พวกแก้วพวกหยังเขาสิเก็บใส่ลังใส่ลังไว้ถังอะถังใส่เสื้อผ้านะเห็นบ่
อืม
ถังที่มันมีล้อขี่ไปขี่มาได้ หรือไม่ก็ซื้อคันอันนี้มีเงินก็ซื้อถังดำดำใหญ่ใหญ่อะราคาสี่ร้อยห้าร้อยไผสิไปมีเงินซื้อแต่ก็เอาถังส่ำนี้ถังสีขาว
ทำไมถึงถังใส่สังฆทาน <laughs> คุนะที่เราจะมาจัดใส่ของอะ
โอ๊ยคุมัน คุน่ะมันบ่ค่อยได้ใช้ประโยชน์เข้าใจบ่เราเอาที่ของที่เขาใช้ประโยชน์ได้อะ
แล้วเรา
คล้ายคล้าย
แล้วเราสิเอาสังฆทานมาใส่ใส่ในไส
เราก็ใส่ไว้ในถังสมมุติเราซื้อถังแม่นบ่ที่มันปิดฝาได้
บ่หมายถึงคันเจ้าบ่ซื้อถังอะ
เราบ่ซื้อถังเราก็ซื้อเอาจั่งซี้ติล่ะเจ้าก็ซื้อถาดเห็นบ่ถาดอลูมิเนียมโอ้อลูมิเนียม
กะละมัง <laughs>
อันตัวขาวขาวนั่นเห็นบ่
เออ
เออถาดเออถาดส่ำนั้นล่ะส่ำกะละมังนี่ล่ะกะละมังส่ำนี้ล่ะเราเอาใส่ใส่
อืม
ในในอันนั้นมาเลยในกะละมังนั้นมาเลยนะกะละมังเพราะว่าตัวนั้นเขาสิเอาไว้ใส่ของกินของอยากเวลาเราเวลาเขาไป วัดไปวาจั่งซี้เขาก็สิมาใส่ต้มใส่แกงใส่ผักใส่หยังจั่งซี้นะมันก็คือมันใช้ประโยชน์ได้
แม่ไปซื้อเถอะ <laughs>
เออไปจั่งใดจั่งว่ามื้ออื่นเราก็ต้มงาน
เฮา
งานมื้ออื่นบ่ว่างบัดนี้บ่แม่นบ่ไปสวยบ่ได้ลบมาไสสิมา ย่างหมูไสสิมาย่างหมูย่างไก่ย่างปลาอีก มันบ่แม่นว่าสิอันนี้เดะข้าวต้ม
ตอนสมัยเด็กน้อยนี่บ่ได้คิดเดะคิดแต่ว่า
ห่อข้าวต้มแล้วก็ต้องไปอันนี้แต่ว่ามื้ออื่นนั่นสั่งไก่ติ๋มไว้ติ๋มห่อไก่ให้แต่ว่าปลาเราก็ต้องย่างเอาเองให้เพิ่นย่างแต่ไก่ให้หมูก็ต้องมาย่างเอาเอง
โอ้เอาอะไรมาใส่ไว้ก็ดี
พวกปลาแห้งปลาหยังก็ต้องใส่มีขนมขนมอิหยังเอามาใส่ให้เบิดผลไม้ อิหยังก็เอามาใส่จักอย่างเอามาแบ่งใส่ ใส่เยอะ
ใส่เยอะเดี๋ยวค่อยจึงจด
ใช่
แล้วก็ไปซื้อเอา
อืมผลไม้เราก็ได้แล้วเราก็หา
ผลไม้ของเรามีอยู่แล้ว
เพราะว่ามันใส่มันใส่บ่หลายดอกมันใส่อย่างละหน่วยสองหน่วย
แก้วมังกร แก้วมังกรสุกทันพอดี
สิบลูก <laughs> กับกล้วยหอม
<laughs> แก้วมังกรสิบลูกแล้วก็
โอ้กับกล้วยไข่
กล้วยไข่อีก
เอาก็ลง
หลายหวีอยู่เนาะ ได้พอดีสุกทันพอดี <laughs> ตอนแรกนึกว่าสิบ่บ่ทันสุก
เดี๋ยวมื้ออื่น มื้ออื่นจะห่อข้าวต้มตั้งแต่แม่ใหญ่สิห่อตั้งแต่บ่ทันแจ้งพู้นแต่ว่าแม่มื้ออื่นแม่กรีดยางแม่ก็สิช่วยแหน่อยู่ดอก อือ
อือ
อืออือ
พรุ่งนี้ก็คือ เราจะไปซื้อของเนาะ สงสัยขนมวุ้นสิได้ไป <laughs> เพราะว่าแม่เพิ่นจะห่อข้าวต้มอยู่กับยายอยู่เรือนเนาะ ก็จะให้แม่เพิ่นเป็นคนจด ของที่เราจะซื้อมาเฮ็ดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสังฆทานก็จะเฮ็ดเองแล้วก็ของที่มาเตรียมเฮ็ดในบุญข้าวสากนำเนาะบุญข้าวสากก็คือสารทสารทเขมรเนาะจ้ะพี่น้องเนาะที่ขนมวุ้นจะเฮ็ดเนาะ <laughs> เออเออโฟกัสโฟกัส โฟกัสอย่าเล่นกล้องนะ <laughs> บุญศาสตร์เขมรนะจ๊ะพี่น้องเนาะเพราะว่าแม่เพิ่นก็เขาต้องเอิ้นว่าหยังแม่ก็คือจั่งคนเอ่อ
บรรพบุรุษเฮ็ดเลี้ยงบรรพบุรุษเอิ้นเขามากิน
คน เพราะว่าอุบลอุบลก็เป็นจังหวัดที่ติดกับทั้งลาวแล้วก็กัมพูชาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็จะมีเชื้อชาติมีอิหยังที่แบบบรรพบุรุษจั่งซี้แหละพี่น้อง <laughs> ขนมวุ้นก็บ่รู้จักสิเว้าจั่งใดคือกันเนาะมานี่ดิมานี่ดิเอาบ่หยังนี่เร็วเฮ้ยจับได้แล้ว <laughs> สรุปก็คือมื้ออื่นนี่ขนมวุ้นก็จะได้ไปซื้อของกับพ่อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะซื้อมาเตรียมเฮ็ดบุญข้าวสากมื้ออื่นเนาะโอ๊ะสรุปก็คือมื้ออื่นนี่ขนมวุ้นก็จะได้ไปซื้อของแล้วก็มาเตรียมห่อข้าวต้มเตรียมของไว้ท่าบุญข้าวสากมื้อฮื้อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะโฟกัสจอมกวนนี่มานี่คาดอุ๊ยบ่ได้บ่ได้เอาตุ๊กตาน้องควายมาด้วยควายควายไหนตุ๊กตาน้องควายไปไหนอยู่ไหนตุ๊กตาอยู่ไหนหึตุ๊กตาอยู่ไหนแล้วตุ๊กตาอยู่ไหนแล้วตุ๊กตาไปไหนแล้วตุ๊กตาอยู่ไหนตุ๊กตาน้องควายอยู่ไหนอยู่ไหน
นี่
อยู่บ้านคือบ่เอามานำ
น้ำ
มามาขอบคุณ FC กันตุ๊กตาเจ้าของน่ะมาเร็ว
อะไร
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากขอบคุณจากพี่น้องเนาะก็คือมีพี่ FC ใจดีเพิ่นส่งขาตั้งกล้องอันใหม่มาให้ขนมบุญเนาะแล้วก็มีพวกขนมต่างๆแล้วก็มีตุ๊กตาน้องควายแสนน่ารักมาให้นำเนาะตัวหนึ่งเนาะน้องโฟกัสเพิ่นก็มักหลายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เอาไปนอนนำเนาะขนมบุญก็ต้องขอขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะจ้ะเนาะที่เอ็นดูแล้วก็สนับสนุนขนมบุญเนาะจ้ะพี่น้องเนาะตอนนี้ขนมบุญก็มีขาตั้งกล้องอันใหม่แล้วเนาะก็จะสะดวกในการถ่ายคลิปให้พี่ FC ได้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง
อิหยัง
บ่มีความสนใจเราเลยอ่ะ
<laughs>
แม่ขนมวุ้นเพิ่นเฮ็ดคลิปเรียวเนาะจ้ะใน Facebook เนาะ คันไผที่สนใจไปติดตามกับไปติดตาม ไปติดตามรับชมคลิปของแม่ขนมวุ้นใน
โอ้
เรียวใน Facebook
ยโอ้ย
ก้อนหิน
ตรงนี้
yes โอเค
เจ้า
baby ขอบคุณก่อน ขอบคุณ fc ก่อน ขอบคุณค่ะ
ก้า
ขอบคุณนะคะ หนูชอบไหม
ขอบคุณเอฟซีเร็ว
หนูชอบไหม หนูชอบไหม
โฟกัสไม่ได้กินขนมนะเร็ว
<laughs>
เร็ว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 เลยค่ะเร็วเร็วเลยค่ะ
ขอลูกอมได้ไหมอ่ะ ไม่อยากได้ก้อนหินมันอมไม่ได้อ่ะ
อืมอืม
บัดนี้โอ้ เบิ่งลูกน้องเพิ่น ลูกน้องเพิ่นอันบักแอวอ่อนกับอีนางร่วง
เร็ว
ควาย ควาย
กินอ่ะ
<laughs> ควายกินหญ้า ควาย
แม่
อะไรลูก
กินแล้ว
กินอีกแล้ว
มันไม่กินแล้วมันออกไปแล้ว มันจะกินแล้ว
แม่จังโมงเหรอ
ตอนนี้ประมาณห้าโมงแล้วค่ะ
ห้าโมงเย็นแล้ว
แม่ แม่แม่วุ้น ก็
<laughs> ขอบคุณค่ะ
บายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายกล้องให้หน่อย บ๊ายบายกล้องให้หน่อย บ๊ายบายกล้องหน่อยเร็ว ไม่ใช่ นี่บ๊ายบายกล้องก่อน ขอบคุณค่ะ แล้วก็บ๊ายบายกล้อง ขอบคุณค่ะ บ๊ายบา
บายบาย
ย จุ๊บด้วย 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 โอเค <laughs>